แค่นี้พันนี้เรื่องคืออยู่ใหญ่
กับสวัสดีพี่น้องมาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดในมือกระจังพอมือ
กับพ่อน้องหล่ะ
แบบเข็มปักมือปักตีนหันสิว่าผ้าหาพันเอา
มื้อนี้เนี่ยสิได้
ค่ะ
สูตรเอิ้นขวัญของ
ผ้าหาร้อย เดี๋ยว
แม่ใหญ่เพิ่นเนาะ
นอกไปก็เอาผ้าหกร้อยเด้นี่ได้ผ้าหกร้อยนี่
แม่ใหญ่ญาญ่าเด้ เพิ่นผู้ไปโรงพยาบาลเนาะพี่น้อง
โอ้ยข้าวอัน
เพิ่นเป็นรอยพี่น้องเอ้ย
ถ้าหาพันเท่ากับสิเอาผัวมืออื่น
แต่ว่าหมอเพิ่นให้สูตรเอิ้นขวัญพี่น้องเอ้ย
หาพันบาทบ่
เออเออ
อ่ะอ่ะสวัสดีท่าแม่เนาะ
สบายดีพี่น้อง มาเฮ็ดผ้าควันให้ลูกเอา
โดยโดย
ลูกโซ่ละ
มาให้
สู่ควันลูกนี่
เออแม่แล้วนั่นก็ซื้อโซดอะเนาะ
อืม
นอกภายใน
ซื้อโซดละหาพันบาทอะไรเลยนะ
เท่านี้แหละวะ
นี่แหละ
เท่านี้แหละ
บอกแต่พี่น้องเขายังเขามาตรงมาเตียงมันนั่นแหละ
แม่
น้ำมาเข้าเลยนะ
หน้าเนี่ยเนาะ
ปลาพ่อ
แม่มาแล้วแม่
เขาปอปอพ่อมันแหละ
เอาแล้วพ่อมานี่
บอกบอกบอกเวลาแล้วเนาะ
แต่ผู้ค้ายาวนะเนาะ
เพิ่นก็กำลังมา ฮะใครจะเข้ากล้องกับเขา
สบายดีพี่น้อง
คนสวยคนสวย
เอฟ ซีเพิ่นเบิ่ง
จัดมาแล้วคนสวยนี่เต็มเต็มไป
เอออ้าวนี่พวกคนสวยล้านพี่น้องเอ้ยนะ
จัดเต็มเต็มหน่อยจะสวยร้านจัน
ลูกหลานเพิ่น
เมือนโอนเงินปึ๊บ
มาเอิ้นขวัญเอา ขวัญ
ฝากซ่องหน่อยเด้อบัดนี้
เออช่องหยัง
แต่และมีแต่
โอ้ยเจ้าเจ้าคือหมดอันเอาแสงไฟขึ้นน้ำว้ำคือมือเจะเห็นอยู่
มีแต่เพจ
เปิดเสียงไพ่แม่เตือน
คือบ่เปิดไพ่นะ
อืม
เปิดแฟบมาเลยเลยมัน
เอา
เอา
จืดน้ำอันนี้เนาะ
อันเปิดเลยสิสบายดี
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ลูกเอื้อยแม่
สบายดีพี่น้องสบายดีผู้ผู้ผู้คนอยู่อยู่ใกล้อยู่ไกลแหละ
ปารีก็มาพี่น้อง
เด้อผูกแขนนะบัดผูกแขนพี่นาง
แขนเอิ้นขวัญพี่นาง
เอิ้นควนพี่นาง
นั่งโซ่
มาแต่ว่าขึ้นมาเลย
มาขึ้นมาขึ้นมา
พาพากันขึ้นมา
ขึ้นมา
ไปขึ้นผู้นั่งนั่งใกล้ๆน่ะสาวผู้นแหละ
อืมผู้ข้างๆผู้นาง
หลานสองคนนี่ก็ได้
นี่ก็ที่บอก
สาวโสดได้ไหน
นี่กันเออ
แล้วเป็นห้องควัน
โสดได้นี่นะ
สวยเบิดสองนะพี่น้องนี่
นั่น แล้วเป็นห้องควันนั่นเด้อ
ใครสนใจทักมา
ถ้าบักแคนนั่นจับเอาไปผูกแคนนั่นเด้ออย่าไปห้องว่ามาเด้อควันเลยนั่นสามเทื่อพุ่น
แมน อืม จังจังผูกข้ามันคือบ่ตั้งกล้องแล้วก็
ผูกเอาเลยเลย
จ้ะผูกแขน
มันมือ
ค่ากล้องไว้
น้ำเมียเจ้า
ตะวินมาเอามือตะวิน
กล้องที่ตั้งอะไร
นะขากล้องขึ้นนั่นนะอยู่ในนั้นทงยางนะอ้าย
มึงบาดได้จะเอา บัดมาชาตีเถื่อมันควันเลยเนาะ
ห่วยผู้ใดผู้ใดมาหลังหมู่
มาโตนะ
เอาเอา
ท้อง
ส่งไปทางหลัง
เออบัตรสองบัตรสามผูก
เออ
สวัสดีท่านผู้ชม
โอ้ย
จือเด้อ ห้อง
โอ้
ว่า
แค่มัน
ย
ก็ตื่นเลยถ่วงอย่างนี้
มาเลยควันเลย
เออ
แล้วบ้านนี้พังสิ
บาดเพิ่นมาซ้ำอีกมาเด้อควันเลยนะ
พังสิเว้าสู่ฟัง
อืมจังห้องจังผูกเอา
บ่ให้ปากบ่ให้ชมชมชมอ่าชมแซวกันเพราะว่าจะผูกขวัญรักมันรัก
เออ แต่มอด เออ
มันบ่อยากมาบ่อยาก อันนั้น
เอาเงียบเงียบแล้วผูกแขนเอาโลดแล้วมาเลิกควันเลยแบบเพิ่นบอก
อย่างขวัญรักขวัญมีหมู่ขวัญหมู่ขวัญโทนก็มี ขวัญหลายเลยขวัญคนสามสิบสอง
อืม
แม่นะ
อืม
เออสามสิบสองขวัญพุ่นนะมันหน่อยนะ
อืม
ขวัญ
น้ำลูกนะ
แม่ลูกอ่อนก็มี ตามมัน พอได้ไปเหตุผ่านๆมาเนี่ยโอ้ยขวัญผู้ลางคนขวัญไปบวชก็มีผู้ลางคนขวัญโซ่ก็มี
อืม
คันไปสูตรของขวัญน่ะหูจักโลด บอกเขาเจ้าโลดขวัญนั่นน่ะ นางไปช่างเนาะเบื่อน้องอัน
ยังได้ยัง
น้องอันนี้ละ
ในคันเอามาถามในคันเสียงบ่อยคนกันตัวมันเกิดมันเนี่ย
น้องอันเมียบ่แมวนี่
คันอยู่ใส่
จะเบิ่งไข่ไก่
ขวัญอันน่ะขวัญผู้เฒ่านั่นน่ะ
เออเอาคันมาใส่ต่างหากพวกแขนมันไข่ไข่
มีคันอยู่บ่ในในนี่
เขาห่อละคร
ขวัญผู้เฒ่าเขี้ยวหมากกระต้วยกระต้วยน้ำหมากมันยาดลงมาขวัญ โอ้ยว่ะขวัญเจ้าน่ะมาเขี้ยวหมากแล้วตัวเองขวัญผู้เฒ่าโอ้
มากันเป็นสุข
อืมตัว
ยบ่
ก็นอนคือดินเที่ยวหมางเลย
บักใหญ่เนาะ
จักแหละ ว่าสิว่า ตัวลางคนก็ไปลินพากันไปเลี้ยงควายเลี้ยงงัวแซวแซวขึ้นไม้ไก่เปื้อนพุทธพุทธ
เพิ่นกำลังยังถ่าอีกเนาะพี่น้องรอญาติอีกจักนิดนึง
จับทำได้ทำหนึ่งในสุดควัน
อืม
ควันกล่อง ควันบ่ทอมุ่นนี่ไปบวช
อืม
ผู้เจ้าผัดบัว
เอาไข่หนึ่งนี่มันเอาไข่ตัวใดก็ได้เนาะ
บัวถือศีล กินแต่เหล้าว่ามันแพ้คนที่
นี่ตัวนี้ผูกมันตัวเดียวนี่บ่อนปุ่น
อืม
ให้เพิ่นเบิ่ง
อากาศมันเนี่ย
ใจใจใจเออ
ใส่นี่แหละ ใส่คันตัวนี้ก็ได้คันหมอก
เออบอกมันใช้คันหมอกนี่เนาะ
เอาออกตัวน่ะเออ
เอาใช้คันนี้ก็ได้เนี่ยคันใส่นี่
อืม
เออเออ
พันใหญ่เอาลูก
เออ
ไปแล้ว อ่ะ
เอามามาจับไผเอาสิมา นี่นี่เนี่ย
ใช่เนาะ
เอา
เจ้าหันแหละ
มาจับมาไหม
เข้ามา
ลูกเจ้านาย
อืมถ่ายให้แน่
ปลาก่อนกล้องนะ
อืม
ถ่ายให้แน่ถ่ายไปเรื่อย
จับมันเลย ถ่ายเลยจ้ะจับเป็นดิ
เออเออหมอแมวเออหมอ
ไปแมว
เออให้
แมวเออ
แมวจัดการอ่ะนะ
ตากับพ่อเหลื่อมตา
เกียง
อีเกียง
เกียง
สวัสดีพี่น้อง
เกียงคำ
อายุเท่าไรบ้าง
อายุห้าสิบ
หาที่ปลาย
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
สามเออหาสามเนาะ
อันนี้หมอหาที่สี่อะไรไม่หมอ
อาปากก็จับพักคอนปลาเขาเหมือนมา
อ้าว อ้าว
จับครับ
เขามา
นี่เป็นคันหา
จับไปโตแล้วกัน
อ้าว
จับ
จับไปสองอันนี่เนาะ
จับ
เอา
จับนี่พาควันนี่จับพาควันนี่ไม่วางนั่นเออจับควันไม่วางเออเออเออ
จับก็ได้ตัวก็ได้จับ
น้ำกันนี่แหละ
ป้าจับต่อแล้วเขาก็จับต่อ
จองขาง
เขา
กัน
จองแอวกันก็ได้ได้บ่ถึงกันเลยฮะ
จับต่อ อืม อืมเห็นไหม
เมื่อนี้แม่นมือย่ามย่ามดี ได้มีขอดวันเลี้ยง ได้มีอ้ายมีน้องมีพ่อมีแม่มีเฒ่ามีแก่มาตุ้มเก่าตุ้มขวัญให้แก่นั่งเกียงบ่
แม่น
โดย
อายุ ห้าสิบสามปีบ่
อาทิตย์สาม
สามปี
อืม แล้วมี
เอาให้
<coughs> ไก่ผู้เฒ่าก็มีเหล่าให้หลวงพร้อมด้วยผ้าเขา น้ำในพระกลุ่มสมเย็นให้อยู่ดีมีแห้งหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย
ขนม
ฮับปีใหม่ส่งปีเก่า ปีใหม่นี่ก็ขอให้ มีอายุมันยืน
อืมมันงม
ให้โชคให้มันและให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บให้นอนหลับพันดี และขอให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยครับหายสัพพะเคราะห์เดียดจังไร และพยาธิโรคาหายไปนำปีเก่า ปีใหม่นี้ขอให้ยืนยาวมันพันปีจะได้ลาวาสนาขอให้สุขอยู่ล้วนเสมอน้ำดังเดียว ให้มี อายุมันยืนในร้อยปีพุ่นเด้อจึงเฒ่าเด้อบัดนี้เด้อสาธุเอ้า
ถูกมันนู่นสมพ่ออาจารย์เด้อให้ช่วงเช้าจะพี่หลอก
ใช่แล้วบ่มีขายบุคุณบ่บ่ได้
มา
นะฮะนี่คำ
ขายบุคุณ
น่ะขายมัน
คุณ
อ้าบ่มีก็บ่มี
ขึ้น อืม
เอาใต้เทียนดู
ไม่กินเนาะ
อีกแล้วบาด
ตัวนี้เห็นเด็กตากนะห้องบีเขายังตาก
บ่พิษกันมันอ่อน
บ่มีก็พนมมือเอา
อืม สบายดี สบายดี พี่น้องน้ำลังพี่น้องมาน้ำลัง
ไปมาเดียว
นี่เด้
โอ้
เสียงคำ
สบายดีกล้อง
เออลำหนามันต้องมาใหม่ไว้
แน่
ใครที่เขาเนี่ยนะครับ
เอาพนมมือนบขึ้นเด้อ ปล่อยคนเด้อ
โอ้โห วันเดียวเราจะขึ้นจากกินไว้เนี่ย
เจียน
คนอยากลบนั่น
ผมโมตาวะ
แม่ยังว่าเป็นเป็นจะกินไว้เดี๋ยวนี้
จะเป็นตัว
แจ้งเนาะหมายที่สุดตากับมั่วเลยผม
เออ
แจ้งเดียว
มันเป็นหามันตาดีหน่อยหามันสอยนี่
ข้าวสองอันยำอันโอ้ยหมู พวกเก่า
บัดแจ้งแจ้งอยู่บัดหงบ่หงกันได้
คือเรื่องของข่อยพี่น้อง
เออข้าในเป็นงานบัด
เราช่วยน้องภาษาหนกเด้อ
เอาจากสิบกว่าที่พ่อ
นะมุพี่น้องนะโมนะเด้อนะเด้อ
พนมมือเป็นไอ้กับ
อย่าปากบ่บ่ปากกินมันน้องเด้อ
นะโมตัส สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นหวัดเป็นไอ
สาเกกะเมจารุเปสิริเกขลาตติจินตาลิเคมิติ
เสียงโอมิครอน
สุรวันนาคาลานิเกลวัตุละเกเตภมาจยันตุ
ยาปัว
เทวาสลาทวิจเมยขะคณป
สุดละแสนเอ้ยสุดละสี่แสน
มุนิวรวาจนัง สาธวเมสุนันโตสัมมาสาวันนา
กินสมุนกับเซา
สัมมาสาวันนาคโล
อยู่เวียงอยู่ลาวอยู่เวียงเขาเขาจะผลิต
เสียเลยไปติดกิน
โอทางอายวันนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัสสามิธัมมังอายวันนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัสสามิสังฆังอายวันนังเตชีวิตัง
บ่ยอมลง หนบบ่ยอมลง
โตติยัมเปพุทธังอายุวันนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัสสามิตุติยัมปิธัมมังอายุวันนังเตชีวิตัง ยาวนิพพานังสรณังกัสสามิตุติยัมปิสังฆังอายุวันนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัสสามิ
เหล่า
ตาติยัมเปพุท ธังอายุวันนังเตชีวิตังยานิพพานังสรณังกัสสามิตาติยัมปิธัมมังอายุวันนังเตชีวิตังยานิพพานังสรณังกัสสามิตาติยัมปิ สังฆังอายุวันนังเตชีวิตังยานิพพานังสรณังกัสสามิ เอปิริโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกเวทวานุตตโรปุริสาธัมมจาราติจตาเทวมนุสสนังพุทโธภะคะวะติ
ไป
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอปัจจิโกปะนะยิโกปัจจตังวิทิตโพวินุติติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เฮาบ่มี
ญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติสังจัตเตปุริสายุคเนอัตตปุริสปุคลายสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยตตินโย
ถ้าว่า
อัญชาลิกาลนโย
มีเงินหน่อย
อนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสาติสยันโตปุติยามุเลจักจานังนาทิวัตโนเอวังตวังวิชโยหิ สยสุสยมังคะเลอปราชิตาบัลลังเกติเจปตาวิปุกขเลอภิเสกสัพพพุทธนังอคัปปโตปโมทติสุนักขนังยุมังคลังยุปปะรังยุรุติตังสุกโน
อีปุ่งกับประเภทกับว่าเอา ลุงคำก็ยังบ่ได้แพ้นะ แม่ก็ว่าให้ประเภท
โสมตุตโตจโตอาหิตังมมา
แค่ก็บอกขาดนะขาด
อันใด
จาริ
เฮิง
ยังว่าประเภทกับบ่มี
สุปตักกินังกายกัมมังวาจากัมมังป
ขาดบานะ
ขาดบ่าประเภท
ตักกินังปตักกินังมโนกัมมัง
แค่พวงนะ
ปานิทิเตปตัก
เอ้า
เอา
กินาปตักกิ
บัดได้ได้ได้ขนาด
นานิกัตตวานาลาพันธเท ปาทาคิเน
หมด
สีสีสีทิทิตาสีสีทิไสยะมังคลาอาวะสุวหิทิอายุอโก
มาปรับสอง